สวัสดีครับวินนะครับ หลังจากโควิด สิบเก้า เริ่มแพร่หกเดือนมาแล้ว รู้สึกว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้จะไม่มีวันจบ รัฐบาลเกาหลียังดำเนินการเว้นระยะห่างจากสังคม แล้วก็ทุกคนต้องสวมหน้ากากเมื่อออกไปข้างนอกด้วยครับ ในสิ้นเดือนเมษายน เกาหลีก็ไม่ค่อยมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ เลยตอนนั้นผมคิดว่ามันจะจบจริงๆ แต่ผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นอีกจนถึงตอนนี้ ผมคิดว่าโรคนี้ไม่น่าจะกลับไปที่เดิมได้ง่าย ถ้าพูดถึงเรื่องผมล่ะครับ ก็ผมกลับมาเกาหลีแล้ว แล้วก็จบเทอมสุดท้ายแล้วครับ ในประเทศเกาหลีทุกวิชาในมหาลัยถูกแทนที่ออนไลน์เลย ผมไม่ได้ไปห้องเรียนเทอมนี้ ช่วงนี้กินและนอนในบ้านเท่านั้น รู้สึกว่าเป็นหมูแล้ว ตอนนี้ผมเรียนจบแล้ว ตั้งใจหางานอยู่ครับ ไวรัสเนี่ยไม่ได้แค่มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของเรา แต่มันก็มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศด้วย เลยเมื่อผมหาในอินเทอร์เน็ตเนี่ย อ๋อ ช่วงนี้บริษัทไม่ค่อยมีตำแหน่งงานว่าง ในฐานะนักศึกษาที่เรียนภาษาไทย ผมก็อยากจะทำงานในตำแหน่งงานแบบเกี่ยวกับไทยนะครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจะลดลง เลยมันทำให้ผมห่วงมากครับ นอกจากเรื่องงานผมก็อยากไปเที่ยวเมืองไทยเฉยๆ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่สามารถเข้าเมืองเพื่อการท่องเที่ยว ขอให้ไวรัสนี้หายไปแล้วๆ และเที่ยวเมืองไทยได้ ผมอยากรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณในประเทศไทยด้วยครับ หลังจากโควิด สิบเก้า ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงยังไง นักศึกษาไทยก็เรียนผ่านในออนไลน์ไหมครับ กรุณาคอมเมนต์เกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยหน่อยครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ